กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ติดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมน่าจะติดนะครับ ดูครับ น่าจะตัวเดียวครับท่านผู้ชมโอ้สองตัวครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชม สองตัวนะครับท่านผู้ชม มาปล่อยกันเลยครับท่านผู้ชม ปล่อยปลาด้วยกันนะครับปลานิลที่ตกมาได้ นี่ครับ
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้ออ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมพามาตกปลานิลกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็หมายก็ หมายเดิมนะครับหมายนาลังหมายที่ว่าผมเข้ามาตกแบบสปิวเหยื่อกุ้งฝอยหรือว่ากุ้งสดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้นี่ครับ ผมจะมาตกกับ ตะกร้อตาข่ายหรือว่าตะกร้อพ้นล่มนะครับท่านผู้ชมก็จะตกแบบทุ่นลอยนะครับตกแบบทุ่นลอยก็จะได้ตัวหรือเปล่านะครับกับตะกร้อตาข่ายตกแบบทุ่นลอยปลานิลหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปตกกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะบอกอุปกรณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็มีกิ๊บนะครับ กิ๊บ แล้วก็ ตะกัวนะครับตะกัวก็ลูก เล็กๆนะครับขนาดกรัมนะครับขนาดประมาณ1กรัมหรือว่า2กรัมนะครับส่วนทุ่นก็นี่ครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทุ่น แล้วก็ ตามด้วย stopper นะครับ stopper ที่ว่าเราเอาไว้ตั้ง ระดับน้ำว่าเราจะ ตั้งทุ่นระดับแค่ไหนนะครับ ส่วนหมาย ตรงนี้ก็ ตั้งประมาณสัก ตื้นๆนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องลึกมากประมาณสัก ผมตั้งประมาณสัก3คืบกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ stopper ก็นี้ทุ่นนะครับก็ตั้งประมาณ2คืบ 1 2ประมาณ2คืบกว่า ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เหยื่อที่ว่าใช้ตกก็จะเป็นลำผสมกับอาหารปลาดุกนะครับท่านผู้ชม ก็ผมผสมมาแล้วนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่ว่า ไม่ ผสมให้ดูนะครับนี่ครับเหยื่อ ลำผสมกับอาหารปลาดุกนะครับผมท่านผู้ชมลำผสมกับอาหารปลาดุก ก็ ให้มันจับตัวแข็งเป็นก้อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับลำผสมกับอาหารปลาดุก ก็ พลล่มที่ใช้ตก ก็จะใช้เบอร์4และก็เบอร์5นะครับผม เบอร์4และก็เบอร์5นี่ครับ ก็ของนี้ผมใช้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังใหม่อยู่นะครับก็เอาของเก่ามาใช้ก็จะใช้เบอร์4กับเบอร์5นะครับตกปลานิลเพราะว่าปลานิลหมายนี้ก็ตัวประมาณ3นิ้ว4นิ้วนะครับก็ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับไซส์ประมาณ 5 นิ้วประมาณขวามือก็มีครับแต่ว่าตัวเล็กๆมันเยอะนะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับผมท่านผู้ชมตะกร้อตะข่าย ก็ใส่ไปในกิ๊บเลยนะครับท่านผู้ชมก็เบอร์4ก็จะใช้เบอร์4ก่อนนะครับ <coughs> ก็เราก็เอาเหยื่อ ห่อไปที่ตะกร้อ ตะข่ายเลยครับท่านผู้ชมหรือว่า ตะกร้อพลล่มนะครับ ก็บางมันแล้วแต่บางคนนะครับท่านผู้ชมบางคนเรียกว่า ตะกร้อพลล่มบางคนก็เรียกตะกร้อตะข่ายแต่ว่า ผมว่าเรียกตะกร้อตะข่ายก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ห่อไปเลยนะครับห่อไป ตรง นี่ครับ ตรงตะกร้อเลยครับเหมือนกับที่ว่า เราตก ด้วย ตะกร้อหน้าดินตกตะกร้อนะครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ โยนลงหมายกันนะครับท่านผู้ชม ก็มาลงเบ็ดกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม ได้ตัวหรือเปล่านะครับกับตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพ้นล่ม โอเคครับท่านผู้ชม ลงเบ็ดเรียบร้อย ทีนี้ก็ รอดูสังเกตอาการทุ่นนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าทุ่นมันขยับหรือว่าทุ่นมันกระตุกก็แสดงว่าติดนะครับท่านผู้ชม ทุ่นมีอาการแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทุ่น ขยับแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งไว้อีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ ลองดึงกันดูนะครับว่า ติดกี่ตัวครับท่านผู้ชมตกปลานิลด้วยตะกร้อตาข่ายพ้นล่ม แบบทุ่นลอยนะครับผม ลองมาดึงกันดูเลยครับท่านผู้ชม หรือว่าหลุดไปแล้วนะครับเห็นเงียบเลยครับท่านผู้ชม มาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ก็ตะข่ายเบอร์4นะครับ ติดมาแล้ว1ตัว ท่านผู้ชม ถือว่า ได้ตัวอยู่นะครับท่านผู้ชม ตกกับตะกร้อตะข่ายพ้นล่ม ลงไปไม้เลข ก็ติดแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิล นี่ครับผม1ตัว1แต้มเอาใส่กระชังไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็โยนใหม่กันเลยครับท่านผู้ชม ก็ก่อนโยนเราก็แต่งให้ดีก่อนนะครับท่านผู้ชมให้ ขยะอะไรมันออกให้หมดก่อนนะครับ โยนไปใหม่ครับท่านผู้ชม รอบที่2โอเคครับผม ตั้งไว้เลยนะครับ ลุ้นกันต่อครับผมท่านผู้ชม ทุ่นเริ่มมีอาการอีกแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มขยับอีกแล้วนะครับ ติดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมน่าจะติดนะครับ ดูครับ โอ้โหลาก ตึกตึกตึกเลยครับท่านผู้ชมทุ่น ติดแน่นอนครับผมท่านผู้ชม แต่ว่ากี่ตัวนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม มาดูกันเลยครับท่านผู้ชม กี่ตัวครับผมรอบนี้ น่าจะตัวเดียวครับท่านผู้ชมอ๋อ2ตัวครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชม2ตัวนะครับท่านผู้ชมปลานิล สุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานครับผม เก็บแต้มไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ เพื่อนๆพี่ๆนะใครอยากจะตกกับ ตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพ่นล่มก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าปลานิลไซส์ ขนาด 3-4 นิ้วแบบนี้ก็ เล่นตะกร้อ 4 เซนนะครับหรือว่าตะกร้อตะข่ายเบอร์ 4รับรองว่าได้ตัวแน่นอนครับท่านผู้ชมก็ไซส์ปลาเค็มนะครับไซส์เล็กๆ ก็ถ้าถามก็กินอร่อยนะครับผมไซส์นี้เอาไป ใส่เกลือตากแดดหรือว่าเอาไปทำก็ทอดเลยก็อร่อยครับท่านผู้ชมทอดให้กรอบ ก็ สนุกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถึงว่าจะตกกับตะกร้อตะข่าย ก็นั่งตกชิวๆได้นะครับตกชิวๆเวลา เบื่อเบื่อว่างๆนะครับรับรองว่าได้ตัวแน่นอนนะครับผมกับตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพ้นล่ม เดี๋ยวก็ โยนกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะเอาสักประมาณ 6-7 ตัวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ ก็แค่ มาลองตกให้ ท่านผู้ชมดูนะครับตกปลานิลด้วยตะกร้อตาข่ายหรือว่าตะกร้อพ้นล่มก็ตกแบบทุ่นลอยนะครับไม่ได้ตกหน้าดินนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องใส่เหยื่อนะครับถ้าว่าตกหมายแบบนี้ ถ้าไม่ใส่เหยื่อคือไม่ติดนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าที่ผมไปตกที่หน้าประตูระบายน้ำตรงตลาดเมืองใหม่ก็คือไม่ต้องใส่เหยื่อครับท่านผู้ชมเพราะว่าอาศัยปลามันเข้ามาเล่นอยู่หน้าประตูระบายน้ำก็มันวิ่งชนมันติดเองนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าหมายแบบนี้ต้องใส่เหยื่อนะครับท่านผู้ชม เอาลุ้นกันต่อนะครับ
ของสนามที่ 1นะฮะ ระหว่างโรงเรียนอิสลามบางกอกวิทยากับโรงเรียนสัตยานุสรณ์นะครับตอนนี้อิสลามบางกอกวิทยาอยู่1-0นะครับ คู่ต่อไปนะเป็นคู่ที่7นะครับในสนามที่1โรงเรียนปักพีวิทยาจะเจอกับโรงเรียนประทีปวิทยานะครับวัดสลาจะเจอกับตัวเมืองขอความกรุณานะครับผู้จัดการทีมนำนักกีฬาแล้วก็ขอให้นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ไปเช็คที่ซุ้มนะฮะที่ซุ้มทางเข้าสนามนะฮะ ครับ
ก็นั่งตกชิวๆได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กับ ตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพ้นล่ม แต่ถ้าว่าอาจจะให้สนุก มันก็ตกกับ ตาเบ็ดหรือว่าตะขอนะครับเหยื่อกุ้งสดหรือว่ากุ้งฝอยนะครับโอ้มันนะครับท่านผู้ชม ใช้คันไม้ไผ่ก็ได้นะครับถ้าไม่มีคันไม้ไผ่ก็ คันชิงหลิว ระยะ 2.7 หรือว่า 36 แต่ถ้าว่าได้คันไม้ไผ่นี้โอ้มันสนุกเลยครับท่านผู้ชมตกแบบวิถีคนชนบทนะครับคันไม้ไผ่ทุ่นรองเท้า เหยื่อกุ้ง หรือว่า ไข่มดแดงก็กินนะครับท่านผู้ชม ตกปลานิลแบบนี้ ทุ่นเริ่มมีอาการอีกแล้วครับท่านผู้ชม เริ่ม ขยับเบาๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ติดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หรือว่าเข้ามา ตอดเหยื่อที่ เข้ามากินเหยื่อที่ตะกร้อตะข่าย นิ่งครับ ติดครับท่านผู้ชมติดอยู่แล้วครับ ขยับแล้วครับท่านผู้ชม แน่นอนครับผม ติดแน่นอนครับ ส่วนมากจะไม่พลาดนะครับ ใช้ตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพ่นล่ม แต่ว่าลุ้นกันว่า กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ลงมาดึงกันดูครับท่านผู้ชม รอบนี้กี่ตัวนะครับผม สองตัวครับท่านผู้ชม ข้างล่างตัวเล็กอีกตัวนึงครับ นี่ครับ ครับตัวเล็กข้างล่างอีกตัวหนึ่ง นี่ถ้าว่าไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ใช้เบอร์3ติดแน่นอนครับผม ปล่อยครับ เดี๋ยวก็ โยนใหม่ครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า นั่งตกปลานิลกันสนุกสนุกได้นะครับท่านผู้ชมกับ ตะกร้อตาข่ายหรือว่าตะกร้อพ่นล่ม เดี๋ยวก็ โยนอีกสัก2ไม้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับผม เพราะว่าวันนี้ผม จะมา ตกปลานิล กับตะกร้อ ตาข่ายแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าแบบทุ่นลอย ใส่เหยื่อหมายธรรมชาตินาลังแบบนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่า ได้ตัวมีผลงานนะครับผม ลงเบ็ดกันใหม่ครับ ก็ปลานิลนะครับถ้าว่าแดดออกดีๆอากาศดีๆนะครับมันกินดีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าว่าฝนมามืดตั้งเขามืดมาหรือว่าฝนจะตกนี้ ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยกินนะครับถ้าว่าฝนตกก็แปลกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับธรรมชาติถ้าว่าฝนตกไม่ว่าปลานิลหรือปลาอะไรนะครับท่านผู้ชมออกหมายแล้วฝนตกนี้ ปลาก็ จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ถ้าว่า วันไหนที่ว่าแดดออกดีๆอากาศดีๆนะครับฝนไม่ตก โอ้โหมันนะครับท่านผู้ชมกินดีมากเลยครับ เอาลุ้นกันต่อนะครับรอบนี้ท่านผู้ชมจะได้กี่ตัวนะครับผม น่าจะมีตัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นทุ่นมันขยับเบาๆครับ ลองดูครับผม ติดหรือเปล่าครับโอ้หนักๆครับหนักๆครับท่านผู้ชม ติดครับผมหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ดีครับ ลงเบ็ดกันต่อเลยครับ ออกไม้นี้ไม้สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม รอบนี้โยนไปไกลหน่อยครับ หมายสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีอาการอีกแล้วครับท่านผู้ชม ทุ่น ดึกกระดึกอยู่นะครับท่านผู้ชม กี่ตัวนะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมตัวเล็กๆ กระตุกเบาๆนะครับท่านผู้ชมตึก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  เดี๋ยวก็ดึงกันดูเลยครับท่านผู้ชม ดึงกันเลยครับผม กี่ตัวครับท่านผู้ชม เอา ตัวเดียวครับท่านผู้ชมดูครับ ไซส์เล็ก นี่ครับผม ก็ถ้าว่าท่านผู้ชมจะใช้เบอร์5เบอร์6เบอร์7ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ใหญ่กว่านี้นะครับนี่คือผมทดลองเบอร์4นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ ดูผลงานกันนะครับแล้วก็กลับแล้วครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ที่พามาตกปลานิลกับตะกร้อตาข่ายหรือว่าตะกร้อพลล่มนะครับก็ถือว่า มีผลงานให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี้ถ้าว่านั่งอีกก็ได้อีกนะครับก็แค่มาลองนะครับมาลองว่าหมายธรรมชาติหมายนาลังแบบนี้ตกด้วยตะกร้อตาข่ายพลล่ม เบอร์4หรือว่าท่านผู้ชมจะเล่นเบอร์5เบอร์6ก็ได้นะครับถ้าว่าปลานิลไซส์ใหญ่ๆหน่อยก็เล่นเบอร์ใหญ่ๆนะครับแต่นี่คือปลาหมายนี้ก็คือตัวใหญ่ก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเล็กมันเยอะก็เลยใช้เบอร์4ก็ลองตกให้ ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับก็ลงก็ติด ทุกไม้นะครับท่านผู้ชมดึงขึ้นมาก็ทุ่นขยับทุ่นกระตุกก็ดึงขึ้นมาก็ติดทุกไม้ติดขึ้นมาก็ตัว ครั้งละตัว2ตัวนะครับก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมถ้าว่านั่งอีกก็ได้อีกก็ถือว่า สนุกเหมือนกันนะครับมานั่งตกปลาด้วยตะกร้อตะข่ายหรือว่าตะกร้อพลล่มก็นั่งตกชิวๆได้นะครับท่านผู้ชมก็เลือกไซส์เอาแล้วก็ได้กับข้าวนะครับส่วนปลาที่ว่าได้วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปปล่อย ให้มันขยายพันธุ์อีกหมายหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า มีผลงานนะครับตกด้วยตะกร้อตาข่ายแบบ ทุ่นลอยนะครับสุดยอดนะครับ พี่หลามหมานหมานครับผมครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยและก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดนะครับพี่หลามหมานหมานครับผม เอาเดี๋ยวก็ดูผลงานกันนะครับท่านผู้ชม ดูผลงานกันเลยครับนั่งมาก็ครึ่งชั่วโมงครับท่านผู้ชม ผลงาน นี่ครับท่านผู้ชม ใส่ นี่ถ้าว่านั่งอีกก็ได้อีกครับท่านผู้ชมแต่ว่านี้ มาตกให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับว่าตกกับด้วยตะกร้อตะข่ายพ้นล่มได้ตัวหรือเปล่าแบบลอยนะครับ ได้มา1 2 3 4 5 6 ตัว เดี๋ยวก็จะเอาไปปล่อยนะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราก็ ไปปล่อยปลาพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยกันเลยครับท่านผู้ชมใส่ถุงไว้แล้วครับ ไปปล่อยอีกหมายนึงนะครับให้มันขยายพันธุ์ เผื่อว่า สัก 4-5 เดือนแล้วก็ ค่อยมาตกกันใหม่ครับท่านผู้ชมก็ผมก็ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ได้มาก็บางทีเอาไปปล่อยไว้หมายนู้หมายนี้ เราก็ได้ตกแล้วก็ทีมงานก็ได้ตกกันนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็ ไปปล่อยปลากันนะครับท่านผู้ชมปล่อยปลานิล เดี๋ยว เอาเบ็ดก่อน ลืมเบ็ดแล้วลาวครับผม เบ็ดกับไม้ ขาตักปังตังกลอง ไม้ปักกล้อง ไปกันครับท่านผู้ชม ไปปล่อย กันอีกหมายหนึ่งครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม ก็ปล่อยไว้ก็หมายแถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหมายนี้มันลึกนะครับท่านผู้ชมปล่อยไว้ที่หมายลึกและก็ที่ที่ว่าเราคิดว่าเขาจะไม่ถมนะครับนานอีกกว่าจะถม ส่วนหมายที่ผมตกเมื่อกี้ก็คงอีกไม่นานถมแน่นอนครับท่านผู้ชม ก็ต้องหา ไปขยายพันธุ์ใหม่บ่อใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็มีทีมงานนั่ง ตก ปลาอยู่ ได้แล้วไหม เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันก่อนครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ ตกมาก็เอามาปล่อยไว้หมายธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมเวลา 4-5 เดือนมันก็โตเราก็ได้มาตกกันทีมงานก็ได้ตกกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ มาปล่อยปลา กันพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับปล่อยหมายนี้นะครับ หมาย ธรรมชาติหมายบ่อ คอนกรีตหรือว่าบ่อต้นตาลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หมายนี้คือ มันจะลึกหน่อยนะครับท่านผู้ชมน้ำก็ประมาณ 3-4 เมตรนะครับตรงที่ลึก ก็หมายนี้ คงอีกนานนะครับกว่าที่ว่าเขาจะถม ก็เราก็ มาปล่อย ขยายพันธุ์กันหมายนี้ เดี๋ยวผมแกะถุงก่อนครับ มาปล่อยกันเลยครับท่านผู้ชม ปล่อยปลาด้วยกันนะครับปลานิลที่ตกมาได้ นี่ครับผมก็จะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ได้มาก็บางทีก็เอามาปล่อยขยายพันธุ์โอเคปล่อยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็สัก 5-6 เดือนเราก็ได้หากินต่อนะครับท่านผู้ชม เอาวันนี้ก็ ลากันก่อนครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม